เกือบ 10 ปีนึกว่าขายไม่ได้พอดีมาเห็นคอนเทนต์เลยนำมาหลอมดูจะเป็นทองคำเปลวที่ทำมาจากทองคำแท้หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันครับสำหรับทองคำเปลวมีทั้งทำมาจากทองคำแท้และทองคำวิทยาศาสตร์แล้วก็ทำมาทั้งทองแดงแล้วก็ทำสีให้เหมือนทองแล้วก็ทำมาทั้งเนื้อเงินแล้วก็ทำสีให้เหมือนทองเดี๋ยวเราไปลุ้นเลยครับว่าอันนี้จะเป็นทองหรือเปล่าก่อนอื่นขอแกะใส่ถุงก่อนนะครับว่าหมดนี่จะหนักเท่าไหร่แล้วหลอมจะได้ประมาณเท่าไหร่ส่วนทองหรือเปล่าเราต้องลุ้นให้จบครับไปลุ้นพร้อมนะครับเก็บมา10 ปีคิดว่าขายไม่ได้เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับว่าหมดนี่จะได้ถึง 20,000 หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นไปยาวๆเลยนะครับว่าหมดนี่จะถึง 20,000 หรือเปล่าน่าจะมีการแกะมาด้วยครับ แกะที่ว่ายังไม่ได้ปิดทองเพราะมีทั้งร่วงทั้งแกะใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นเลยนี่เห็นคอนเทนต์ผมนานยังครับ
เห็นนานแล้วครับ
เห็นนานแต่ยังไม่มีของมาหรือว่า
ยังไม่กล้ามา
ยังไม่ไว้ใจช่าง
ยังไม่กล้ามา
ยังไม่กล้ามาโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยครับว่าทองเปลวกระปุกนี้จะได้ถึง 20,000 หรือเปล่านะครับได้ดีหรือไม่ดีต้องดูก่อนว่าทองหรือเปล่าครับถ้าเป็นทองก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นเลยว่าหมดนี่จะหนักเท่าไหร่ครับหมดนี่จะหนักเท่าไหร่เดี๋ยวเราลุ้นกันแบบยาวๆไปเลยนะครับ สำหรับคอนเทนต์นี้ห่างหายไปนานกับคอนเทนต์เกี่ยวกับทองคำเปลวถือว่าหายไปพักใหญ่ๆเลยครับกลับมาอีกแล้วครับกับช่างคนนี้บ้าบอทำคอนเทนต์ทุกวันครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่า จะเป็นยังไงนะครับ
เอออยู่ให้เนี่ย
JNT ไม่มีเหรอ
ไม่มี
JNT
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
เราต้องเอาออกใส่ถุงแบบนี้นะครับเพื่อสะดวกในการหลอมครับจะได้หลอมง่ายๆนะครับถ้าหลอมทั้งกระปุกนี้คงไม่ไหวครับไม่งั้นเดี๋ยวฝุ่นจะกระเด็นครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันแบบยาวๆเลยว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาที่เหลือนี่เอาไปเก็บใหม่นะครับ
ครับ
เอาไปเก็บมาใหม่ครับกระปุกนี้ครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยว่าหมดนี่หนักเท่าไหร่ถุงใบนี้ผมเฉลี่ยให้ประมาณ10 กรัมนะครับถุงใบนี้ผมเฉลี่ยให้ประมาณ10 กรัมนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นเบื้องต้นเลยว่าจะมีทองเท่าไหร่ดูจากการสัมผัสแล้วทองเปลวชุดนี้ไม่สกปรกครับไม่สกปรกน่าจะหลอมไม่ยากขอชั่งน้ำหนักสักหน่อยนะครับ เรามาดูพร้อมนะครับว่าหมดนี่หนักเท่าไหร่สำหรับทองคำเปลวนะครับคิดว่าถุงประมาณ10 กรัมนะครับโอ้โหหมดนี่50 กรัมเลยเหรอโอ้โหมันไม่เยอะไปเลยลุงเก็บมา10 ปีไปดูเลยว่าจะได้เงินแสนกลับหรือเปล่าไปกันเลยครับ เราจะใส่สารบอแรกสักหน่อยนะครับเราจะลดให้มันน้อยลงครับมันจะได้ละลายง่ายๆหน่อยนะครับเพราะว่ากว่าน้ำจะละลายมันใช้เวลานานเกินครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราจะค่อยๆทำนะครับค่อยๆขยับไปเรื่อยๆครับให้มันเหลือก้อนเล็กๆนะครับแล้วเราค่อยหลอมครับเราใส่น้ำไปแค่นี้พอครับ ลูดให้เป็นลูกเต๋าไปเลยครับ เยอะอยู่นะครับ แต่ไม่น่าจะถึง4 บาทนะครับ ไม่น่าจะถึง50 กรัมครับ เพราะว่ามันน่าจะมีสิ่งสกปรกอยู่ข้างในอีกครับ
4 บาทเลยเหรอ
ฮะ
ถึง4 บาทเลยเหรอ
มันน่าจะเหลือประมาณสัก3 บาทอะ
โอ้โห
เดี๋ยวลองดูนะครับ มันน่าจะเหลือ3 บาทถึงหรือเปล่า หรือว่าผมชั่งผิดวะ ฮะคุณผมชั่งผิดหรือเปล่าวะ
ดูก่อนดูก่อนดูหน้างานก่อน
ดูหน้างานก่อนดูหน้างานก่อน
เท่าไหร่ก็เท่านั้น
แต่มันเยอะอยู่นะ
ครับ10 ปีเขาก็เก็บมานะ
เก็บมา10 ปีใช่ป่ะ
ใช่ แกก็มานะเก็บ
นี่เอาให้เป็นลูกเต๋าไปเลยครับ เดี๋ยวเอาให้เป็นลูกเต๋าไปเลย คุณไปไหนแล้วคนไหนแล้ว เราจะขย้ำให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับ มันจะได้หลอมไวๆสักนิดครับ หลังจากที่เราผ่านประสบการณ์การหลอมมาหลายครั้งหลายหนเหลือเกินนะครับ มันก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นทองคำเปลวที่สกปรกนะครับ แต่ครั้งนี้ถือว่าสะอาดอยู่นะครับ สะอาดอยู่ครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าหลอมเสร็จแล้วมันจะเหลือถึงไอ้นี่หรือเปล่านะครับ เหลือถึง30 กรัมหรือเปล่า ก่อนหลอมอยู่ที่60เลยนะครับ ถุงใบนี้มันจะไม่เกิน 10 กรัมหรอกครับ ถุงใบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปต้องไปลุ้นกันแบบยาวๆนะครับ โอเค ลูดให้เป็นลูกเต๋าไปเลยนี่ ไม่ต้องไปซ้อนเซิร์นมาแล้ว <laughs> ลูดกันเลยครับ ลูดกันเลยครับ
ดูแต่คอนเทนต์มาเห็นตัวจริงแล้ว
ตัวจริงบ้าอยู่คนคนนี้ มาแล้วทำไม เอาไก่มาให้หน่อยดิไก่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยแตกแตกแตกร้อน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 ถุงแตกถุงแตกถุงแตก
โอ้ร้อน
ถุงแตกถุงแตกเทพวางก่อนวางก่อนมาถุงมา
กว่าจะผ่านกว่าจะ ถึงได้มาที่นี่ไง
กว่าจะผ่านใช่ไหมคุณ
ใช่
หลังจากเราเตรียมการเรียบร้อยแล้ว เราก็มาหลอมเลยครับ จากก้อนถุงบัตเลอร์บัลล่าเหลือแค่นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นเลยว่าหลอมเสร็จแล้วจะเหลือเท่าไหร่ครับ ไปกันเลยครับ การหลอมทองคำเปลวแบบนี้นะครับ มันก็จะใช้เวลาสักหน่อยครับ แต่สำหรับอันนี้ไม่น่าจะเกิน 20 นาทีครับ ไม่น่าเกิน 20 นาทีแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะมาหลอมไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวให้น้องมือหลอมจากพระนครค่อยๆหลอมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมไปขอรับงาน FC ท่านอื่นก่อนนะครับ โอเคมาเลย ค่อยๆค่อยๆเบาๆไปก่อนเบาๆเบาไปเรื่อยๆเบาไปเรื่อย คุณครับมาทางนี้ครับคุณ มาทางนี้ครับ มาจากคนนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น
อ้อมไปก่อน
อ้อม หลังจากหลอมมาสักพักหนึ่งก็โอเคเลยครับไม่ต่ำกว่า 3 บาทแน่นอนถ้าก้อนใหญ่ขนาดนี้ครับเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยว่าจะได้ถึง 100,000 หรือเปล่านะครับสำหรับทองคำเปลวครั้งนี้ถือว่าหลอมง่ายนะครับหลอมไม่ยากนะครับเก็บมาเป็น 10 ปีครับพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว หลอมมานานแล้วครับ ลุงบอกว่า 2-3 หมื่นก็พอแบบนี้เป็นแสนพอแล้วที่เหลือติดเบ้าไว้อย่างนั้นแหละไม่ใช่เลยครับพูดเล่นเก็บหมดแล้วครับเก็บหมดแล้วครับพูดเล่นครับเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับสีจะสวยหรือเปล่าแล้วเปอร์เซ็นต์ทองจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเปอร์เซ็นต์ทองจะอยู่ที่เท่าไหร่แหม มีการเอามาอวดด้วยนะครับเอาทองคำแท่งมาอวดแล้วให้ผมหลอมทองคำเปลวแทนครับสุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าเป็นไงหลายดูแล้วนะ ใช้เวลาเซตตัวประมาณสัก1 นาทีครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันแบบให้ยาวให้จบไปเลยนะครับโอ้โหเก็บได้ยังไงเป็น10 ปี กว่าจะมาเจอไทยมาวินครับยังดีนะไม่ทิ้งก่อนหรือว่าเอาให้เพื่อนไปก่อนนะครับ เรียบร้อยครับคราวนี้เรามาดูสีไปเลยครับรอสักพักครับอันนั้นคือกรดไนตริกนะครับเป็นสารที่อันตรายนะครับเวลาเราจุ่มเราต้องกั้นหายใจนะครับเป็นสารที่อันตรายมากครับสำหรับแบบนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูสีว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว เอากล้องเข้าที่ก่อนครับ ทำอะไรน้องแอคอะไรโอ้โหมึงนี่ เดี๋ยวเรามาดูสีครับมาดูสีกันเลยครับว่าจะได้เท่าไหร่ เอาฮาเอาสนุกไปนะครับฮะ ดูจากสีแล้วนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 94 95 นะครับไม่น่าสูงกว่านี้ครับโอเคครับไปดูราคาพร้อมกันเลยครับเรามาสรุปราคาไปพร้อมครับสำหรับทองคำเปลววันนี้ถือว่าหลอมแล้วหายน้อยมากครับเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้คือ 91.64 มีเงินผสมอยู่ 7.63 ครับมีทองแดงผสมอยู่ 0.446 ครับ น้ำหนักหลังหลอมเหลือ 52.20 ถือว่าหายน้อยมากครับได้กรัมละ 2,748 บาทยอดรวมคือ 143,445 บาทหักของผมแล้วเหลือ 133,404 บาทถ้าคุณดูเงินที่เหลือสามารถเดินทางมาหาผมได้เลยร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่ 1 เรียกว่าร้านไทยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดออกยากสักหน่อยมาบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินเองขอให้ปี 2568 เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนสวัสดีครับ